ปีวอกนะคะ2511อายุ56ย่าง57จ้ะ นะวันนี้จนถึง21นะประตูเปิดจ้ะ บางคนมีทรัพย์บางคนมีทรัพย์สินเงินเก่าบางคนตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะมีดวงชุมนุมรวมโต๊ะพูดคุยกันเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ยรวมโต๊ะกันนั่งเป็นวงกลมเลยจ้ะ นะคะคุยกันเรื่องที่เรื่องทางจ้ะคิดถึงเรื่องการต่อเติมบ้านทำร้านปรับปรุงแผนงานจ้ะนะคะ คุยกันเรื่องของการเปิดธุรกิจโยกย้ายทำกับคนในครอบครัวก็ได้จ้ะอันเนี้ย มีดวงเปลี่ยนนะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนงานหรือกำลังคิดบางคนเปลี่ยนหัวหน้าหรือกำลังคิดจะทำเรื่องโยกย้ายกลับบ้าน หรือกำลังคิดจะเปิดธุรกิจเปิดร้านกับคนในครอบครัวหรือเป็นจังหวะของการแบ่งปันมรดกทรัพย์สินนะ ถามว่าดีไหมดีจ้ะ งานเงินตำแหน่งเงินได้ไพ่โชคด้วยเป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสได้เงินเก่าได้ทรัพย์เก่าได้ของเก่าที่ควรจะต้องได้มีปัญหาทะเลาะกับแฟนมีโอกาสกลับมาดีกันยังไม่เลิกกันนะมีโอกาสรวมชุมนุมกันญาติพี่ รวมญาติรวมเพื่อนฝูงคนเก่าๆจะเป็นปาร์ตี้เป็นงานแบบไหนก็ได้แล้วแต่เนาะ หรือมาชุมนุมกันเพื่อพูดคุยอะไรสักอย่างถามว่าดีไหมก็ดีอีกเหมือนกันนั่นแหละนะคะเนาะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสังคมคนค้าขายยอดขายดีจ้ะ ดีขึ้นกว่าเดิมถ้าดีอยู่แล้วก็จะดีเพิ่มยิ่งขึ้น เนาะ ใครจะเปิดธุรกิจใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่หรือจะเลิกจะเอาไป ยกต่อให้ ลูกให้เต้าหรือเราจะไปทำแทนพ่อแม่หรือจะอะไรแบบไหนก็ได้นะคะในนี้มันก็ขึ้นมาบอกด้วยเหมือนกันเนาะ ดี นะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะว่าในนี้มันขึ้นว่าต้องระวังเรื่องของปวดหลังปวดเอวปวดกระดูก โรคเก่าโรคเดิมจะกำเริบรวมไปถึงโรคกรรมพันธุ์นะคะ นะ ครบ อันนี้ถ้าจะ ปิดหนี้มีโอกาสปิดได้เนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกัน จะมีแนวทางที่ชัดเจนว่าจะเอายังไงกับชีวิตว่าจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอะไรจะมาพูดคุยกันกับคนในครอบครัว นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะ มันขึ้นมาว่าคุณหลายๆคนเนี่ยอายุเท่านี้คุณก็ยังมีโอกาสที่จะเจอ คนที่เข้าใจแต่ไม่รู้คู่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคู่แบบไหนเนาะแต่พอในนี้มันก็ขึ้นว่าคู่ที่อยู่กันมานานก็ถือว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมเนี่ยแหละก็ซักรักษากันเอาไว้ให้ดีถ้ามันไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปในขณะเดียวกันคุณก็จะเจอคู่ของคุณถ้าคุณครองอายุเป็นโสดมาสักพักนึงหรือยังรู้สึกว่าอยากจะมีคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนไปกินไปเที่ยวไปหาหมอไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนกันอ่ะยังมีโอกาสจ้ะนะคะลูกเต้าก็มาชุมนุมรวมตัวดูแลคนในครอบครัวดีนะคะสัปดาห์นี้ไม่เหงานะคะนะมาต่อคุณที่เกิดพ.ศ. 2523อายุ44ย่าง45ประตูเปิดจ้ะต้นสัปดาห์ดี กลางสัปดาห์ก็ดีนะคะ ปลายสัปดาห์ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่อันนี้เป็นไพ่สูตรนะ 2ถ้วย2ไม้เท้า2ดาบ มันเป็นไพ่การสื่อสารพูดคุยถ้าเป็นไพ่สูตรมารวมกันเนี่ยก็จะบอกแบบนี้ ว่าสัปดาห์นี้ถ้าไปขอความร่วมมือขอความช่วยเหลืออะไรกับใครก็ตามคุณจะได้รับความช่วยเหลือ เขาจะช่วยคุณจะช่วย เนาะแต่จังหวะที่อาจจะสะดุดติดขัดมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาก็ช่วงปลายสัปดาห์19 20 21ต้นสัปดาห์นี้ถือว่าดี ระวังโทรศัพท์มือถือตกน้ำโทรศัพท์มือถือหายซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่อะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารการทำตัวเองให้ทันสมัยหรือซื้อของที่มาพัฒนาหรือทำเกี่ยวกับงานเนี่ยอันนี้โอเคเนาะ หลายๆคนเนี่ยจะไม่อยากคุยกับเพื่อนไม่อยากคุยกับแฟน ไม่อยากคุยกับคนอื่น มันมีฟีลบล็อกกันอยู่ดีก็นิ่งอยู่ดีก็เงียบอยู่ดีก็ไม่คุย แต่บางคนน่ะจะกลับมาง้อจะกลับมาดีกันนะเพื่อนเก่าที่หายไปนานอยู่ดีก็อาจจะกลับมาง้อเราก็ได้ นะคะ เนาะกับแฟนกับคนในครอบครัวสัปดาห์นี้ระวังจะบล็อกกันไม่คุยกันหรือคุยกันไม่รู้เรื่อง เนาะคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะอะไรยังไงแบบไหนอยู่ดีก็เงียบอยู่ดีก็หายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ ถ้าอยากจะให้แฟนทำอะไรอยากจะให้คนรอบข้างทำอะไรบางทีมันต้องค่อยๆมาคุย นะคะปรับกันคุยกันแล้วถึงจะดีเนาะนะคะขายดีมีกำไรต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์เงียบจ้ะ นะนอกนั้นไม่มีอะไรระวังปลายสัปดาห์นิดนึงแต่มันเป็นคำพูดการสื่อสารไม่ได้เสียหายอะไรเยอะเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ใจเย็นจ้ะนะคะมาต่อนะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2535 อายุ32ย่าง33จ้ะ ประตูเปิด <laughs> นะ ใจดีน่ารักนะถ้าเป็นหนุ่มๆก็กรุบกริบป๋าใจดีประตูเงินก็เปิดเรื่องงานประตูรักก็เปิดจ้ะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่งานดีเงินดีครอบครัวแฮปปี้ กำลังคิดจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรจะซื้ออะไรจะจ่ายอะไรถ้ามันจะเสียเสียเพราะอะไรหรือป่ะเสียเพราะความใจใหญ่ใจโตเสียเพราะว่าชอบเสี่ยงชอบซื้อซื้ออะไรไม่ค่อยคิดจ่ายอะไรไม่ค่อยคิดนะคะ เงินสะพัดดีงานแฮปปี้ครอบครัวสุขสันต์คนมีคู่อยู่แล้วก็จะปรับความเข้าใจกันก็ได้ถ้าสัปดาห์นี้มีปัญหากันเนาะแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันก็เรียบเรียบเรื่อยๆดีนะคะ12ถ้ามีปัญหาอยากจะเลิกกับแฟนยังเลิกไม่ได้อึดอัดใจเรื่องความรักบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณเกิดมาเพื่อเสียสละเขาบอกมาแบบนี้เนาะ นะคะนะค่าใช้จ่ายเยอะแต่ยังจ่ายได้จ้ะ หมดไปกับเรื่องงานเรื่องครอบครัวนี่แหละ เรื่องฟุ่มเฟือยบ้างเล็กน้อยตามประสานะคะนอกนั้นไม่มีอะไรคนมีคู่อยู่แล้ว มีโอก็ดี เป็นจังหวะปรับตัวนั่นแหละถ้าโสดมีโอกาสพบรักนะ คุณกำลังจะไปเลี้ยงข้าวใครหรือจะมีใครชวนคุณไปออกเดทมีโอกาสพบรักในที่ทำงาน นะคะแต่ จะเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันอีกทีเนาะสัปดาห์นี้งานเด่นจ้ะ เพราะถ้าไพ่งานขึ้นมาเด่นบางทีรักมันก็จะไม่ค่อยหวานเนาะนะคะมาต่อจ้ะ นะ2523ผ่านไปเมื่อกี้นี่เลยจ้านะคะมาต่อที่คุณที่เกิดพศ2547อายุ20ย่าง21นะคะประตูเปิด ประตูเปิดงานเปิดเงินเปิด รัก <laughs> เปิดแบบอื่นๆจริงๆก็เปิดนะแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะคะ เปิดไม่เต็มที่งานเปิดเงินเปิดขยันเรื่องงานสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่อะไรๆก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจแบบ 100% โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์นะคะนะแต่ว่าสัปดาห์นี้จะกินเยอะนะท้องจะป่องนะปาร์ตี้กระจายจะซื้อของมาตุนมาเตรียมเอาไว้กินเพียบเลิกงานแล้วยังกินหลัง 2-3 ทุ่มยังกินอยู่ระวังน้ำหนักจะขึ้นนะจ๊ะ เนาะมีดวงเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนไปปาร์ตี้ไปกินของอร่อย จะมีคนมาหาด้วยหลายๆคนจะมาหาที่บ้านเหมือนจะปาร์ตี้สนุกสนานช่วงต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์เงียบหงอยนะคะคนค้าขายสัปดาห์นี้นะคะจะบอกแบบนี้ อันนี้เป็นไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยสัปดาห์นี้คนค้าขายต้องขยันให้มากเป็นพิเศษนะอย่าขยันแค่ต้นสัปดาห์ อย่ารอให้ลูกค้าเข้าร้านหรืออย่ารอให้ลูกค้ามาหาอย่างเดียวเนาะเพราะว่าไม่งั้นปลายสัปดาห์ยอดขายอาจจะสะดุดแต่บางคนเนี่ยหาได้เยอะก็จ่ายเยอะหมดไปกับกินกับดื่มกับเที่ยวด้วยแหละมาเยอะจ่ายเยอะ นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน นะคะคนที่อยู่ห่างไกลกันบางทีมันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะขนาดอยู่บ้านเดียวกันก็อยู่กันคนละมุมเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีกิจกรรมมี activity ใส่ใจกันสักหน่อยไม่งั้นมันจะห่างเหินเรื่องรัก นะคะเนาะหลายๆคู่ก็จะพากันไปเที่ยวก็จะไปกิน นะคะ ถ้าห่างเหินเรื่องพวกนี้ต้องทำสักหน่อยนะคนโสดโสดไปก่อนจ้ะ คุณยังหาคนที่ถูกใจ 100% ไม่ได้ เนาะ มาต่อมาไม่ทัน 2-3 เดี๋ยวรอพี่หวานลงให้นะคะสาวพลัดถิ่นกำเนิดคนโคราชเนาะ นะขอหัวใจส้มเป็นกำลังใจหน่อยนะคะมาต่อจ้ะคุณที่เกิดพศ2559อายุ8ขวบย่าง9ขวบและ2499อายุ68ย่าง69นะจ๊ะ อ่ะประตูก็เปิดจ้ะแต่หงุดหงิดงานเยอะปวดหัวประตูเงินก็เปิดมีคนใจดีให้เงินประตูรักครอบครัวก็เปิด ช่วงนี้คุณจะคิดเยอะคิ้วผูกโบอันนั้นก็จะทำอันนี้ก็จะทำหรือบางทีก็หงุดหงิดไม่รู้จะทำอะไรยังไงตรงไหนก่อน นะคะ รอแม่รอคนนั้นรอคนนี้รอลูกรอเต้าเอาเป็นว่าสิ่งที่รอเอาไว้ happy สมหวังเงินก็ไม่ได้ขี้เหร่ครอบครัวคนรักก็ถือว่า happy ดีมีคนรักคนผูกพันนะ คะแต่ว่าช่วงนี้เราจะคิดเยอะมากเกินไปเท่านั้นเองหงุดหงิดนะจ๊ะนะคะ มีโอกาสลุ้นโชคด้วยสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วแล้วหวังโชคอยู่ในช่วงนี้เนาะคุณจะเจองานคุณจะเจอคนที่ถูกใจคุณจะเจอความสุขเล็กๆในครอบครัวหรือความสุขเล็กๆในจิตใจมีดวงที่จะไปไหว้พระทำบุญนะคะไปอาบน้ำมนต์ไป เข้าในพิธีกรรมสำคัญสำคัญบางอย่างบางคนถ้าไม่ใช่แนวแบบ นับถือพุทธก็อาจจะไปโบสถ์นะคะเนาะบางคนก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธินะได้รับพรมน้ำมนต์ได้รับพรเจอมิตรภาพใหม่ๆคนในครอบครัวพาไปลูกเต้าหลานทำให้แฮปปี้มีความสุข ถือว่าดีจ้ะเพราะฉะนั้นดีแต่ต้นสัปดาห์นั่งหงิดนั่งงอนนิดนึงช่วงวันที่ 14-15 นอกนั้นถือว่าโอเค นะคะมาต่อเนาะสีเสริมดวงจ้ะ สีเสริมดวงเอาไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยแหละ มันพัดพาไปหาความร่ำรวยและความสุขอยู่ที่ตัวคุณเนาะนะคะนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เนาะสีน้ำตาล นะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้นะได้ไพ่ไปทำบุญไหว้พระไปพรมน้ำมนต์ไปบริจาคน้ำดื่มสักหน่อยโอเคเลยนะคะอันนี้งานพิธีต่างๆเนาะ การไปวัดทำบุญให้ทานก็เสริมดวงได้ด้วยเหมือนกันนะเอาแบบไหนก็ได้ที่เราสบายใจนะคะนะแล้วก็ไม่เสียดายเงินด้วยเนาะนะคะเลขตามหน้าไพ่มีเลข4จ้ะ417จ้ะเอาแค่นี้แหละ จริงๆขออีกอันหนึ่งสิ โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะเจ้าที่ที่บ้านเลขบ้านก็มาเนาะ4173จ้ะขอให้โชคดีอันนี้มีลุ้น